สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชาวด้อมส้มทักทายกันในวันจันทร์นะคะ หลายคนก็ไปทำงานแล้ว ส่วนแอดเหมือนเดิมอยู่บ้าน <laughs> อากาศไม่ค่อยดีเลยค่ะทุกคนตอนนี้สวิตเซอร์แลนด์ก็เริ่มเข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแบบเปลี่ยนสีจริงๆแล้ว เริ่มจะร่วงแล้วด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็หนาวฝนตกด้วย อากาศหนาวมากสำหรับพ่อส้มวันนี้ก็ดูพ่อเงียบๆนะ แอดก็พยายามตามติดชีวิตพ่อ พยายามหาว่าพ่อไปไหนเอ่ย ก็ยังหาไม่เจอเลยค่ะทุกคนใครมีเบาะแสบอกแอดหน่อยนะว่าพ่อส้มทำอะไรบ้างวันนี้ ใดๆคือ ก็เห็นพ่อปล่อยคิวมาแล้วนะคะว่าพิธามาเยือนแม่สอดแล้วก็พบพระนะคะ วันที่สิบพฤศจิกายนเป็นงานเกษตรพบพระในเวลาบ่ายสามโมง ส่วนวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะคะ พ่อก็จะไปที่วัดไทยวัฒนาราม ตั้งแต่แปดโมงจนถึงถึงสิบโมงเช้า ที่แม่สอดแล้วก็พบพระ วาสนาผู้ใดเนาะจะได้ไปรอรับพ่อ ก็โอเคเห็นพ่อไปงานเกษตรที่พบพระนะคะ แอดก็เดี๋ยวมาแชร์นิดๆหน่อยเกี่ยวกับเกษตร สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ถือว่าเป็นศูนย์กลางของการเงินการธนาคาร ประเทศนี้ร่ำรวยมากๆ เงินอู้ฟู่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นฮับเป็นศูนย์กลางของธนาคารโลก ใดๆคือทุกคนรู้ไหมว่าสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ร่ำรวยมาจากการเงินการธนาคารก็จริงแต่ปูมหลังพื้นหลังนะคะ คนสวิตเซอร์แลนด์เป็นเกษตรกรค่ะทุกคน ชาวสวิตเซอร์แลนด์เมื่อก่อนนี่คือถือว่าเป็นประเทศที่ยากจนนะในในยุโรป ภูมิประเทศเป็นภูเขาเป็นเทือกเขา พื้นที่เรียบๆเนี่ยหายากมากนะคะ สวิตเซอร์แลนด์นี่คือก็เขาสอก็เขานะคะ เป็นภูเขาเลย แล้วก็เป็นประเทศที่ทำเกษตรกรรม แถวบ้านแอดเนี่ยเดินออกไปเนี่ยร้อยเมตรเนี่ยเป็นฟาร์มผัก ฟาร์มอ่าไม่มีฟาร์มวัวแถวบ้านแอดจะเป็นสวนผักนะคะ ปลูกผัก ปลูกผักสลัด ปลูกบรอกโคลี ปลูกแครอท เป็นเกษตรทั้งนั้นเลย แอดก็เลยอยากจะแชร์ว่า ถ้าเพื่อนๆถามว่า ชาวสวิตเซอร์แลนด์ ชาวเกษตรกรของสวิตสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยลำบากยากจนข้นแค้นเหมือนเกษตรกรเมืองไทยไหม ไม่เลยค่ะ ปัจจุบันนี้ชาวเกษตรสวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์รวยมาก เพราะว่าสามีแอดชอบแซวว่าทุกวันนี้คนที่ยังทำการเกษตรที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ทำการเกษตรเพราะว่ารัฐบาลจ้างให้คงอาชีพนี้ด้วยซ้ำเพราะคนยุคยุคใหม่นะคะประชากรยุคใหม่ของสวิตเซอร์แลนด์ก็เริ่มที่จะมาทำงานที่ไม่ใช่ภาคเกษตรเป็นภาคอุตสาหกรรมเป็นการเงินการธนาคารการบริการ เพราะฉะนั้นภาคเกษตรของสวิตเซอร์แลนด์ก็เริ่มมีคนทำน้อยลงเพราะฉะนั้น รัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์นะใช้คำว่าจ้างแล้วกันจ้างชาวเกษตร ให้ทำให้ยังทำการเกษตรอยู่ด้วยซ้ำโดยการทุกๆปีนะคะรัฐบาลจะมีเงิน support ให้กับชาวไร่ชาวสวนของสวิตเซอร์แลนด์เอาเป็นว่า ชาวไร่ชาวสวนของสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีคำว่าขาดทุน จะปลูกอะไรจะทำอะไรนะคะจะมีรัฐสวัสดิการคอย support นะคะ แล้ว ภาคเกษตรของสวิตเซอร์แลนด์นะคะทุกคนเขาจะเน้นนะคะ ให้ สมมุติว่าหมู่บ้านแอดอย่างเงี้ยมีโลตัส มีโลตัสมีห้างโลตัสมาเปิดเป็นห้างเล็กๆเพื่อขายผักขายอะไรให้คนในหมู่บ้านอย่างเงี้ย เขาจะให้ชาวเกษตรกรในหมู่บ้านเนี่ย ส่งผักให้กับโลตัส ในสาขานั้นๆก่อนที่จะนำเข้ามาจากแบบ ที่อื่นนะคะก็คือเหมือนแบบว่า ให้โอท็อปอ่ะให้สินค้าในโอท็อปขึ้นไปขายอยู่บนห้างก่อนก่อนที่จะแบบไปนำเข้ามาจากที่อื่น เขาจะมีระบบนี้นะคะแล้วก็ แรงงานจ้างในระบบ ภาคภาคเกษตรกรรมเกษตรกรรมของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยคนสวิสแท้ๆ จะไม่ไปเป็นแรงงานนะคะส่วนมากแรงงานจะมาจากยุโรปตะวันออกแล้วก็ส่วนมากแรงงานก็จะรับค่าจ้าง ก็จะไม่ได้สูงมากแต่คำว่าไม่สูงก็คืออยู่ใน อยู่ในพื้นฐานค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นคนสวิตเซอร์แลนด์เองเนี่ยถ้าหากเป็นคนที่มีความรู้เขาไม่มานั่งทำงานแล้วก็รับค่าแรงขั้นต่ำแน่นอนคนสวิสเขาก็จะนัดถีบตัวเองขึ้นไปรับค่าแรงขั้นสูงกันเพราะฉะนั้นภาคเกษตรกรรมของสวิตเซอร์แลนด์จะเป็นชาวยุโรปตะวันออกมากกว่านะคะโดยเฉพาะชาวโปแลนด์แถวบ้านแอดเนี่ยคนงานมีแต่คนโปแลนด์เลย เขาที่เขามามาขายแรงงานกันในภาค เกษตรกรรมนะคะนั่นแหละสวิตเซอร์แลนด์ไม่ว่าจะปลูกอะไรจะทำอะไรนะคะจะมีภาครัฐเข้ามาดู แล้วก็ เขาจะมีเงินสนับสนุนให้ทุกปีเพราะฉะนั้นไม่มีการขาดทุนอันนี้สามีแอดบอกเลยนะคะเพราะว่าสามี หัวหน้าพรรคการเมืองในหมู่บ้านเนี่ย ที่สามีแอดสังกัดอยู่เนี่ยเขาเป็นเจ้าของไร่ ในละแวกหมู่บ้านของแอดเลยคือไร่เกษตรเนี่ยเป็นของเขาหมดเลยก็มีการได้คุยมีการได้แลกเปลี่ยนนะคะว่าระบบเกษตรของที่นี่มันเป็นยังไงก็ประมาณนี้นะคะคือรัฐบาลมีเงิน อุดหนุนมีเงิน support ให้ เพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าขาดทุน นะคะ แล้วชาวสวิสเนี่ยก็เน้นนะคะ สินค้าที่ปลูกในสวิตเซอร์แลนด์ก็จะส่งขายในสวิสให้พอเพียงก่อนก่อนที่จะอนุญาตให้นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มทุกคนหลายคนก็เห็นนะคะว่า ฮอตกับฮอต ฮอตฮอต ฮอตกว่า ลิ้นพันกันทุกคนฮอตกว่าพ่อส้มของเราตอนนี้ก็ใครเอ่ยสสแบงค์สสแบงค์สุพนัทนะคะสสหนุ่มของก้าวไกลสส หนุ่ม เขตเก้ากรุงเทพ ก็ทุกคนน่าจะได้เห็นนะคะมดดำเนี่ยในรายการแฉเขาก็ออกมาพูดถึงสสสสแบงค์นะว่าแบบมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยมากแล้วก็มาจากคนที่แบบ เป็นคนรุ่นใหม่ที่แบบเรียนเก่งจบมาจากนอก นะคะมีแบบ เขาเรียกอะไรมีวิสัยทัศน์ที่ดีมากแอดก็เลยแบบ เอออยากจะพูดถึงจุดนี้นิดนึงนะคะก็คือแอดเนี่ยก็อย่างที่บอกอะแอดมีโอกาสเจอสสสสแบงค์นะคะคือแบบ ตอนแรกเชื่อไหมทุกคนแอดน่ะไม่รู้ว่าสสแบงค์เนี่ยคือแบบฮอตมาจากไหนอะไรยังไงอะแล้วแบบตอนที่ช่วงรอรับพ่อส้มอะ ก็เห็นนักข่าวไทยรัฐนี่แหละเขาไปสัมภาษณ์สสแบงค์แอดก็เลยเดินเข้าไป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 ถ่ายคลิปวิดีโอที่แอดเอาให้เพื่อนๆดูอะแล้วก็ไปขอถ่ายรูปทีนี้น้องสาวก็มาบอกพี่พี่รู้รู้จักไหมเนี่ยสสแบงค์คนนี้เขาแบบดังมากเลยนะแล้วเขารวยมากบ้านเขารวยมาก ตอนแรกแอดไม่รู้เลยทุกคน แอดก็เลยได้มีโอกาสนะคะไปไล่ดูว่าสสแบงค์เนี่ยเก่งยังไง <laughs> เอาเป็นว่าเห็นสสแบงค์เนี่ยนะคะอภิปรายในสภาเกี่ยวกับ ระบบสาธารณสุข ของเมืองไทยเนาะเหมือนที่แอดเคยแชร์แหละทุกคนระบบสาธารณสุขของสวิตเซอร์แลนด์ จริงๆแล้วหมอพยาบาลหรือบุคลากร ทางสาธารณสุขของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ไม่ได้ทำงานแบบ Overstunden ภาษาเยอรมัน overtime แบบเมืองไทยนะทุกคนรู้เปล่าว่าพวกคลินิกต่างๆในสวิตเซอร์แลนด์นะคะคลินิกหมอไม่ได้เปิดเจ็ดวันเหมือนเมืองเหมือนเมืองไทยนะเขาหยุดกันอย่างวันอาทิตย์เนี่ยใครป่วยวันอาทิตย์นี่คือรอนะคะรอวันจันทร์แล้วการไปหาหมอที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะระบบก็คือทุกคนในสวิตเซอร์แลนด์จะต้องมี มี Hausarzt ก็คือมีมีหมอบ้านหมอบ้านก็คือหมอประจำตัวที่เราจะต้องไป register ชื่อเราว่าเรามีหมอประจำตัวชื่อนี้ชื่อนี้นะเพราะฉะนั้นระบบของสวิตเซอร์แลนด์นะถ้าเราป่วยไม่ว่าเราจะป่วยด้วยอะไรนะคะทุกคนเราจะต้องทำนัดกับหมอบ้านเข้าไปหาหมอบ้านก่อนให้หมอบ้านวินิจฉัยโรค เบื้องต้น ถ้าหมอบ้านวินิจฉัยแล้วเห็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมอบ้านจะเป็นคน นัด specialist หมอให้เราอีกทีแล้วส่งเราไปตามนัดนะคะแต่ไม่เหมือนบ้านเราแบบดุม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 ไปโรงพยาบาลแล้วแบบฉันจะมา check up สิ่งนั้นสิ่งนี้ เขาจะไม่เป็นแบบนั้น ระบบจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นหลายคนจึงมองว่าแบบโอ้โหระบบการรักษาที่เมืองนอกช้าฉันรอจนจนฉันรอจนฉันจะตายแล้วฉันยังไม่ได้รักษาก็จะเป็นระบบแบบนี้ทุกคนคือทุกคนทุกอย่างต้องผ่านหมอบ้านอะอย่างแอดเนี่ยปวดปวดปวดหลังอย่างเงี้ยปวดแขนแขนชานอนตอนกลางคืน ก็จะไป Google หาว่าหาหมอเกี่ยวกับมือชาแล้วพุ่งไปหาเลยไม่ได้ต้องไปหาหมอบ้านแล้วบอกให้หมอบ้านว่าเราเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะหมอบ้านก็จะเช็คว่าอ๋อมีหมอที่เกี่ยวกับ specialist เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้กี่คนกี่คนแล้วก็จะทำการนัดให้แล้วเราก็ส่งไปเพราะว่าเวลาที่เราไปหาหมอ specialist เนี่ย มันจะต้องมีใบวิเคราะห์ ว่าเราเป็นอะไร ใบส่งตัวจากหมอบ้านทุกครั้ง ก็คร่าวๆนะคะทุกคนระบบสาธารณสุขของสวิตเซอร์แลนด์จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเพื่อนถามว่าอ้าวแล้วทุกคนถ้าเกิดนอนอยู่วันเสาร์ วันจันทร์แล้วแต่ฉันแบบช็อกฉันป่วยหนักมาก แล้วฉันจะต้องวิ่งไปหาหมอบ้านก่อนไหมถ้าในเคสแบบนี้เขาเรียกว่า Notfall ใช่ไหมคะ ฉุกเฉินก็สามารถเรียกรถฉุกฉุกเฉินมารับแล้วเขาก็จะเอาไปส่งเข้าโรงพยาบาลในแผนกฉุกเฉินได้มันก็จะมีขั้นตอนของมันทุกคนแต่ถ้าป่วยแบบปกติเป็นอะไรเนี่ยทุกคนต้องเริ่มต้นจากการไปหาหมอบ้าน จากหมอบ้านก็ส่งต่อระบบจะเป็นแบบนี้ส่วนค่าใช้จ่ายในการหาหมอเหมือนที่แอดบอก คนสวิตเซอร์แลนด์ทุกๆคนตั้งแต่คุณเกิดจนถึงคุณตายคุณจะต้องซื้อประกันสุขภาพเป็นภาคบังคับรัฐบาลบังคับทุกคนต้องซื้อไม่ซื้อไม่ได้แล้วถ้าไม่จ่าย ไม่จ่ายประกันสุขภาพเนี่ยเจอขึ้นแบ็คลิสต์ด้วย คือทุกคนต้องซื้อทุกคนต้องจ่าย rate ก็จะต่างกันไปมันจะมีแพ็กเกจตั้งแต่ถูกสุดไปจนถึงแพงสุด แพ็กเกจเลือกซื้อตามสุขภาพของเราเองถ้าเราเป็นคนที่แข็งแรงไม่ค่อยเข้าโรงพยาบาลก็ซื้อแพ็กเกจต่ำสุดก็จ่ายต่อเดือน ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าสวิสฟรังประมาณสองร้อยสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบแล้วแต่บริษัทมันจะเป็นบริษัทเอกชนนะคะก็หาซื้อได้ตามที่เราชอบเลยว่าจะซื้อของบริษัทไหนถ้าเทียบจากเมืองไทยก็อยากจะซื้ออยากจะซื้อไทยประกันชีวิตอยากจะซื้อกับ เอ ไอ เอ ก็แล้วแต่คุณ เราก็ต้องซื้อนะคะแล้วก็ ถูกสุดสองร้อยกว่าไปจนถึงแพงสุดห้าร้อยกว่าต่างกันยังไงราคาถูกสุดเนี่ยสองร้อยกว่าเนี่ย ค่ารักษาพยาบาลเริ่มต้น สองพัน สวิสแฟรงค์ประมาณนี้นะคะเราต้องจ่ายเองเกินนั้น ประกันจ่ายให้จะเป็นแสนเป็นล้านประกันก็จ่ายให้แต่ สองพัน แรกคุณจ่ายแต่ถ้าใครซื้อเหมือนป้าของแอดที่นางเล่าให้ฟังนางซื้อสี่ร้อยกว่าห้าร้อยกว่า อันเนี้ย ก็ คุณจ่ายทุกเดือนเดือนละห้าร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยสวิสแฟรงค์แล้วแต่บริษัท พอคุณไปหาหมอคุณก็ไม่จ่ายสักบาทสักสักสตางค์เลย ระบบก็จะเป็นแบบนี้เหมือนพักผลักความเสี่ยงไปที่บริษัทประกัน แต่เราก็ต้องมารับว่าเราจะต้องจ่ายทุกเดือน อย่างแอดอย่างเงี้ยจ่ายมาเป็นสิบสิบปีแล้ว สองร้อยห้าสิบสวิสแฟรงค์ยังไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยแม้แต่ครั้งเดียว ก็เท่ากับจ่ายฟรีอ่ะทุกคนจ่ายไปเลยจ่ายไปเลยจ้ะมันก็จะไปแชร์กันนั่นแหละ นี่คือระบบสาธารณสุขแบบหนึ่งนะคะ แอดจะไม่ขอลงรายละเอียด แต่เท่าที่รู้ก็คือสวิตเซอร์แลนด์เขาไม่ได้แบบคุณหมอเขาไม่ได้เข้าเวรทำงาน overtime แบบเมืองไทยอ่ะนะคะ ประมาณนั้น ส่วนวันนี้จริงๆแล้วอ่ะจำได้ไหมที่แอดเล่าให้ฟังว่าคลิปที่แล้วที่ทำเกี่ยวกับพ่อส้มนะคะ เกี่ยวกับพูดถึงว่าเด็กที่สวิตเซอร์แลนด์ทุกคนที่เกิดมาตั้งแต่อายุหนึ่งขวบไปจนถึงสิบหกขวบเนี่ยสิบหกปีหนึ่งถึงสิบหกปี จะได้รับเงินช่วยเหลือบุตรนะคะ fix เลยนะคะหนึ่งถึงสิบหกปีเนี่ยจะได้รับแต่ละจังหวัด rate เงินอาจจะต่างกันนะคะ แต่ว่าแอดอยู่ซูริกอย่างเงี้ยหนึ่งถึงสิบสองได้เดือนละสองร้อยเอ่อสิบสามถึงสิบหกได้เดือนละสองร้อยห้าสิบเนี่ยอายุตั้งแต่หนึ่งถึงสิบหกเนี่ยได้ทุกคนไม่มีข้อแม้ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากอายุแบบสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบขึ้นไปเนี่ยจะเป็นเคสเคสไป ใครที่ยังเรียนหนังสือยังไม่มีรายได้ ก็สามารถไปยื่นเรื่องขอขอรับเงินช่วยเหลือเนี่ยต่อไปจนเรียนจบจนมีงานทำก็จะเป็นเคสเคสไปนะคะ อันนี้แอดก็จะไม่ลงรายละเอียด เพราะว่าคนที่สวิตเซอร์แลนด์เขารู้เขารู้ทุกคนว่าเขาจะต้องไปยื่นเรื่องขอกันยังไง แล้วแต่เคสค่ะ นี่นะคะ ที่จะมาคุยกันก็คือ เพื่อนๆรู้ไหมว่าที่สวิตเซอร์แลนด์ คนสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาทำงาน สิบสอง เดือน แต่เขารับเงินเดือน สิบสาม งวด นั่นก็คือรับเงินเดือน สิบสาม เดือนนั่นเอง แอดไม่แน่ใจนะคะว่าที่เยอรมันที่ประเทศยุโรปอื่นๆ คล้ายกันไหม แต่คิดว่าน่าจะคล้ายคลึงกันไม่ได้ต่างกันหรอกนะคะ เงินเดือนเดือนที่สิบสามมาได้ยังไง เขาบอกว่าเงินเดือนเดือนที่สิบสามเนี่ยมันมาจากสมัยที่แบบชาวสวิตเซอร์แลนด์ณตอนนั้นสมัยโบราณนะคะที่แบบประเทศยังเป็นแค่เกษตรกรรมแล้วก็ประชาชนก็ไม่ค่อยมีเงินนะคะ รัฐสวัสดิการจึงออกมานะคะให้บริษัทเนี่ยจ่ายเงินพนักงานเดือนที่สิบสามเขาจะจ่ายกันช่วงประมาณเดือนธันวาเดือนธันวาคมช่วงประมาณคริสต์มาสแอดว่ามันน่าจะเป็นกุศลเอ่อมันมันน่าจะเป็นรัฐสวัสดิการที่รัฐบาลน่าจะอยากให้ของขวัญคริสต์มาสประชาชนเหมือนบริษัทให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสน่ะน่าจะมาจากจุดนี้หรือเปล่าแอดไม่แน่ใจนะคะแต่รู้แต่ว่าเขาจะให้เงินเดือนเดือนที่สิบสามเนี่ยพร้อมๆกันกับกับช่วงประมาณเดือนคริสต์มาส เดือนธันวาช่วงประมาณคริสต์มาส ก็คือประชาชนชาวสวิตเซอร์แลนด์นะคะที่ทำงานเนี่ย เงินเดือนก็จะออกทุกเดือนอยู่ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนทุกเดือนนะคะออกออก เดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาไล่ไปจนถึงเดือนธันวาพอเดือนธันวาเนี่ย ก็จะได้ทั้งเงินเดือนเดือนธันวาและก็จะได้ทั้งเงินเดือน extra อีกหนึ่งเดือนที่เรียกว่าเดือนที่สิบสาม บาง บางที่บางบริษัทอาจจะแบ่งจ่ายสองงวดนะคะก็คืออาจจะเป็นแบบกลางกลางปีเดือนกรกฎาคมหนึ่งงวดแล้วก็ปลายปีอีกหนึ่งงวดแล้วก็ มีมีการจ่ายอีกแบบหนึ่งก็คือแบ่งจ่ายทุกเดือนค่ะทุกคนสมมุตินะคะสมมุติเราเงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นอย่างเงี้ย เขาก็จะเอาหนึ่งหมื่นมาหารสิบสอง ใช่ไหมคะเอาหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย มาหารสิบสองก็จะตกเดือนละประมาณแปดร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาแปดร้อยกว่าบาทเนี่ย มาให้เอ็กซ์ตร้าในในในเงินเดือนของทุกๆเดือนเพื่อแบบ แยกจ่ายอันนี้ก็มีเหมือนกันซึ่งลักษณะการจ่ายเงินเดือนเดือนที่สิบสามแบบเนี้ยที่ว่าแบ่งจ่ายทุกเดือนน่ะก็ในระบบคนที่ทำงานในสายกลาสโตอ่ะ ทำงานพวกร้านอาหารอย่างเงี้ยส่วนมากเขาจะทำกันแบบนี้เพราะว่าบางทีอ่ะทุกคนนึกออกมา พนักงานบางทีไปทำงานแบบอยู่ไม่นานแน่บางคนก็อยู่ไม่ถึงปีไปทำงานได้แค่หกเจ็ดเดือนอุ้ยไม่ไหวฉันออกแล้วไปดีกว่า เขาแล้วก็พอตอนออกเนี่ยมันจะต้องมานั่งคำนวณว่าเธอทำหกเดือน แล้วเธอได้เงินเดือนที่สิบสามเป็นเงินเท่าไหร่ก็ต้องมาจ่ายอีกยอด บางทีมันเสียเวลาเขาก็เลยใช้วิธีแบบเฉลี่ยให้เลยมึงเอาไปเลยทุกเดือน ประมาณนี้แล้วคนที่ที่ที่ทำงานที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะการจ้างงานก็จะมีเหมือนแบบประมาณสองแบบเนาะคือรับเป็นเงินเดือนทุกเดือนซึ่งพวกคนทำงานออฟฟิศทั่วๆไปบริษัทที่แบบทำงานแปดชั่วโมงตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าโมงเย็นอะไรเงี้ยส่วนมากเขาก็จะรับเป็นเงินเดือน คือ เดือนหนึ่งรับครั้งหนึ่งประมาณที่ยี่สิบห้าเหมือนที่บอกนะคะแล้วก็จะมีอีกพวกหนึ่งก็คือทำงานเป็นรายชั่วโมง รายชั่วโมงก็คือก็คุณก็ ทำกี่ชั่วโมง ชั่วโมงละกี่ชั่วโมงละกี่บาทค่าจ้างสิ้นเดือนเขาก็จะคำนวณให้ ซึ่งพวกนี้ก็จะรับเดือนที่สิบสามเหมือนกัน เดือนที่สิบสามเขาก็จะมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เขาคำนวณนะนะว่าถ้าคุณทำงานเป็นรายชั่วโมงชั่วโมงละเท่านี้เขาจะต้องจ่ายเงินเดือนเดือนที่สิบสามเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเขาก็จะบวกมาให้เพราะฉะนั้นทุกคนได้ แล้วถ้าเพื่อนๆถามว่าแล้ว ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ทุกคนที่ทำงานในประเทศสวิตเซอร์แลนด์รับเงินเดือนเดือนที่สิบสามทุกคนไหมไม่นะคะคือเงินเดือนเดือนที่สิบสามเนี่ยภาครัฐไม่บังคับให้บริษัทต้องจ่ายแต่ปกติมันเป็นธรรมเนียมนิยมที่บริษัทในสวิตเซอร์แลนด์เขาทำกัน เพราะฉะนั้นก็แทบจะทุก แทบจะทุกบริษัทน่ะ ซึ่งเวลาเราไปสมัครงานนะคะ คนสวิตเซอร์แลนด์นอกจากจะถามว่า คุณให้เงินเดือนฉันเท่าไหร่ ก็ต้องถามนายจ้างว่า บริษัทของคุณจ่ายเงินเดือนเดือนที่สิบสามไหม ถ้าเขาบอกใช่เราจ่ายมันจะอยู่ในมันจะอยู่ในสัญญาจ้างเลยนะคะ สัญญาจ้างจะบอกเลยว่า เงินเดือนคุณได้เท่านี้บวกเดือนที่เดือนที่สิบสามอีกหนึ่งเดือน เป็นเท่านี้เงินเดือนทั้งปีคุณได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องมีอยู่ใน contract เลย หากคุณคุณไปทำงานแล้วใน contract มันไม่มีบอกว่าจ่ายเงินเดือนเดือนที่สิบสามแล้วคุณเห็นบริษัทอื่นจ่ายแล้วคุณไปเถียงเอาอันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า เขาไม่บังคับแต่นายจ้างที่สวิตเซอร์แลนด์ส่วนมากเขาทำเป็นธรรมเนียมนิยม แต่ว่ามันมีพวกบริษัทใหญ่ๆตำแหน่งใหญ่ๆที่เขา จ่ายเงิน มีโบนัสน่ะ บางทีเขาจะไม่ให้เงินเดือนเดือนที่สิบสาม อย่างเช่นสามีแอดที่ทำงานธนาคารนะคะ แอดไม่รู้ว่า อย่างธนาคารมันเป็นระบบบริษัทที่ใหญ่มากเนาะมันมีหลายแผนก แอดไม่รู้ว่าอย่างแผนกแบบทั่วๆไปที่อยู่ตามหน้าเคาน์เตอร์รับฝากรับฝากเงินเนี้ย เขาได้เงินเดือนเดือนที่สิบสามหรือเขาได้โบนัส แต่สำหรับสามีแอดเนี่ย เขาจะไม่ได้เงินเดือนเดือนที่สิบสามแต่เขาจะได้เป็นโบนัสแทน แล้วแอดก็เลยถามเขาว่าแล้วมีบริษัทที่ให้ทั้งเงินเดือนเดือนที่สิบสามและให้ทั้งโบนัสมีไหมสามีบอกฉันก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ก็น่าก็อาจจะมี แต่โดยส่วนมากถ้าเขาให้เงินเดือนเดือนที่สิบสามแล้วก็คือบริษัทที่ไม่ต้องให้โบนัสโบนัสกับเงินเดือนเดือนที่สิบสามไม่เหมือนกันเงินเดือนเดือนที่สิบสามเราจะได้เท่ากับเงินเดือนของเราเลยก็แค่ได้เงินเดือนเพิ่มมาอีกหนึ่งเดือนเป็นเดือนที่สิบสามแต่โบนัสเนี่ย คุณจะได้มากได้ได้น้อยขึ้นอยู่กับว่าบริษัทมีกำไรเยอะไหมอะไรประมาณนี้ทุกคนนี่ความนี่คือความแตกต่างนะ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะคนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย สัญญาการสัญญาจ้างการทำงานจะตกที่อาทิตย์ละประมาณสี่สิบสองแต่บางบางหน่วยงานอาจจะทำจนถึงสี่สิบห้าชั่วโมงนะคะสี่สิบสองถึงสี่สิบห้าชั่วโมงแต่แบบ standard นี่คือสี่สิบสองชั่วโมง นี่คนสวิสแล้วก็ทำงานก็คือเหมือนที่บอกสี่สิบสองชั่วโมงก็ ก็ทำประมาณห้าวันออฟฟิศก็คือหยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนเมืองไทย นั่นแหละ เพราะฉะนั้น คนสวิตเซอร์แลนด์ทำงานสิบสองเดือนแต่รับเงินเดือนสิบสามเดือนมันเจ๋งไหมคะทุกคนทำไมประเทศไทยไม่มีรัฐสวัสดิการนี้ <laughs> น่าอิจฉาคนสวิสใช่ไหมแล้วก็หนึ่งคนสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทำงานจะต้องได้วันหยุดนะคะเขาเรียกว่า holiday ไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ต่างหาก หยุดก็คือหยุด แต่ holiday จะต้องได้ holiday สี่อาทิตย์ไปจนถึงห้าอาทิตย์หรือมากกว่าตามบริษัทแต่ห้ามต่ำกว่าสี่อาทิตย์ อย่างธนาคารอย่างเงี้ยก็จะได้สี่อาทิตย์ ซึ่งสี่อาทิตย์เนี้ยเราสามารถลา พร้อมกันสี่อาทิตย์เลยหรือแยกทีละสองอาทิตย์หรือแยกทีละหนึ่งอาทิตย์ก็แล้วแต่ และช่วงที่เราลาไป holiday อย่างเงี้ยเราก็ยังได้เงินเดือนของเราเต็มๆนะคะ ไม่มีการหักเงินเดือน นี่ก็คือรัฐสวัสดิการนะคะ กฎหมายแรงงานของสวิตเซอร์แลนด์นี่แหละหนึ่งแรงกฎหมายแรงงานของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ชาวสวิสมี holiday สี่อาทิตย์จนถึงห้าอาทิตย์หรือมากกว่าแล้วแต่สายงาน สอง ชาวสวิสนะคะ โดยส่วนมากเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ จะต้องรับเงินเดือนเดือนที่สิบสาม บริษัทจ่ายเงินเดือนเดือนที่สิบสาม เงินเดือนเดือนที่สิบสาม เท่ากับเงินเดือนของเราเป๊ะๆเลย ถ้าไม่มีเงินเดือนเดือนที่สิบสาม ก็จะเป็นภาคธุรกิจที่มีโบนัส อย่างเงี้ยเหมือนสามีแอดรับเป็นโบนัส โบนัสได้มากได้น้อยแล้วแต่ว่าผลกำไรของบริษัทดีหรือน้อย โบนัสอาจจะได้น้อยกว่าเงินเดือน ถ้าเกิดกำไรของบริษัทไม่ดี หรืออาจจะได้แบบเป็นหลายเท่ามาก อันนี้ก็อยู่ที่ความเสี่ยง บางบริษัทอาจจะให้ทั้งเงินเดือนเดือนที่สิบสาม และให้ทั้งโบนัสก็อาจจะมี อันนี้แอดก็แค่ไม่ไม่ไม่รู้เฉยๆ นี่แหละทุกคนเหมือนที่แอดบอกเลยว่า หากเรามีนักการเมืองดีที่เข้ามาเพื่อดูแลปากท้องของประชาชน เข้ามาเพื่อดูแลผู้ใช้แรงงานไม่ใช่ไปนั่งแบบว่าดูแล protect เฉพาะนายทุน เราก็จะได้รัฐสวัสดิการดีๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองมาแชร์กับแอดหน่อยสิว่าสมมุติว่าประเทศไทยอย่างเงี้ยที่ทำงานอย่างเงี้ยถ้าไปลาลาพักร้อนเนี่ยได้เงินเดือนกันไหมหรือว่าไม่ได้ แล้วลาแล้วอะไรไหมโดนถามไหมลาทำไมที่สวิตเซอร์แลนด์ไม่มีสิทธิ์ถามนะคะทุกคนลาพักร้อนก็คือลาพักร้อนบริษัทบริษัทไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแบบฉันไม่ให้เธอผิดกฎหมายค่ะ ให้ต้องให้แล้วก็ต้องจ่ายเงินเดือนด้วย ส่วนคนที่ทำงานเอ่อเหมือนที่แอดบอกเป็นรายชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วเวลาลาพักร้อนไปก็ก็แสดงว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำงานเขาก็ไม่ได้เงิน บริษัทก็จะใช้วิธีคิดนะคะคิดเปอร์เซ็นต์ของ holiday เนี่ยมาบวกมาบวกให้ในค่าจ้างของชั่วโมงการทำงานเรียบร้อยแล้ว ก็คือสรุปได้ทุกคนนะทุกคนไม่ว่าคุณจะทำงานเป็นรายเดือน หรือคุณจะทำงานเป็นรายชั่วโมง คุณจะได้เงินเดือนเดือนที่สิบสามและคุณก็จะได้เงิน holiday นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจก็พิมพ์มาถามแอดได้นะคะ แอดจะพยายามไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมาก เพราะคนที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ตรงๆเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่ากฎหมายมันเป็นยังไง อันนี้แอดแค่มาแชร์ให้เพื่อนๆที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ประเทศอื่น ที่อาจจะไม่ไม่ได้มีกฎหมายคล้ายสวิตเซอร์แลนด์เอามาแชร์กันนี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นเงินเดือนเดือนที่สิบสามใครก็อยากได้ เจ๋งมากเลยนะคะ กฎหมายแรงงานของสวิตเซอร์แลนด์ ก็ดูแลทั้ง นายจ้างดูแลทั้งคนใช้แรงงานนะคะ ให้ทำงานร่วมกันอย่าง มีความสุข <laughs> ไม่เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันนั่นเอง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ